ทำไมต้องตั้งนะโมสามจบก่อนสวดมนต์ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อม แด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น หลายท่านคงสงสัยว่า ทำไมต้องตั้งนะโมสามจบ ก่อนสวดมนต์ หรือนำหน้าบทสวดมนต์ต่างๆตลอดด้วย ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าการตั้งนะโม หรือที่จริงนั้น คือบทสวดนมัสการ นอบน้อมบูชาพระพุทธเจ้า ที่ควรเคารพบูชาที่สุด ทั้งสามโลก เปรียบดังองค์ประธานแห่งคาถา ยิ่งใหญ่กว่าคาถาทั้งปวง ซึ่งจะเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์ และความเป็นสิริมงคลกับชีวิต ก่อนสวดพระคาถาบทใดก็ตาม เป็นแรงบุญหนุนนำให้ พระคาถานั้นศักดิ์สิทธิ์ สำหรับที่มาของคำบูชา พระบรมศาสดานี้ มีการบันทึกว่า ในสมัยพุทธกาล ณ แดนหิมวันประเทศ มีเทือกเขาชื่อว่า สาตาคิรี เป็นที่ร่มรื่น รมณียสถาน เป็นที่อยู่ของพวกยักษ์ ที่เป็นภูมิเทพยดา อันมีนามตามที่อยู่ว่า สาตาคิรียักษ์ ยักษ์ตนนี้ มีหน้าที่เฝ้าทางเข้าหิมวัน ทางทิศเหนือ เป็นบริวารของท้าวเวสสุวรรณ สาตาคิรียักษ์ ได้มีโอกาสสดับพระสัทธรรม จากพระบรมศาสดา จนมีจิตเลื่อมใสศรัทธา เปล่งคำยกย่องบูชา ด้วยคำว่า นะโม หมายถึง พระผู้มีพระภาค ทรงเป็นใหญ่กว่ามนุษย์ เทพยดา พรหมมารยักษ์ และสัตว์ทั้งปวง กล่าวฝ่ายอสุรินทราหู เมื่อได้สดับพระเกียรติศัพท์ ของพระบรมศาสดา ก็มีจิตปรารถนา ที่จะได้ฟังธรรมของพระบรมศาสดาบ้าง แต่ด้วยกายของตนใหญ่โตเท่ากับโลก จึงคิดดูแคลนพระบรมศาสดาว่า มีพระวรกายเล็กดังมด จึงอดใจรั้งรออยู่ พอนานวันเข้า พระเกียรติคุณของพระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ยิ่งขจรขจายไปทั้งสามโลก จนทำให้อสุรินทราหู อดทนอยู่มิได้ จึงเหาะมาในอากาศ ตั้งใจว่าจะร่ายเวทย่อพระกาย เพื่อเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า ขอฟังธรรม แต่พอมาถึงที่ประทับ อสุรินทราหู กลับต้องแงนหน้าคอตั้งบ่า เพื่อจะได้ทัศนาพระพักตร์ พระบรมศาสดา พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงทรงแสดงพระสัทธรรม ชำระจิตอันหยาบกระด้าง ของอสุรินทราหู ให้มีความเลื่อมใสศรัทธา แสดงตนเป็นอุบาสก ผู้ถือพระรัตนตรัยตลอดชีวิต แล้วกล่าวสรรเสริญพระบรมศาสดาว่า ตัสสะ แปลว่า ขอบูชา ขอนอบน้อม ขอนมัสการ เมื่อครั้งที่ท้าวจาตุมหาราชทั้งสี่ ผู้ดูแลปกครองสวรรค์ชั้นแรก มีชื่อเรียกว่า ชั้นกามาวจร มีหน้าที่ปกครองดูแลประตูสวรรค์ทั้งสี่ทิศ พร้อมบริวาร ได้พากันเข้ามาเฝ้าพระบรมศาสดา แล้วทูลถามปัญหา พระบรมศาสดาทรงแสดงธรรม ตอบปัญหาแก่มหาราชทั้งสี่พร้อมบริวาร จนยังให้เกิดธรรมจักษุ แก่มหาราชทั้งสี่ และบริวารท่านทั้งสี่นั้น จึงเปล่งคำบูชาสาธุขึ้นว่า ภัคควะโต แปลว่า พระผู้มีพระภาค ทรงเป็นผู้จำแนกธรรมอันยิ่ง อย่างไม่มีใครยิ่งกว่า อะระหะโต เป็นคำกล่าวสรรเสริญของท้าวสักกะเทวราช เจ้าสวรรค์ทั้งหกชั้น ท่านสถิตอยู่ณสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ท้าวสักกะเทวราช ได้ทูลถามปัญหาแด่พระผู้มีพระภาค พระพุทธองค์ทรงตรัสปริยายธรรม และทรงตอบปัญหา จนทำให้ท้าวสักกะเทวราช ได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาปัตติผล จึงเปล่งอุทานคำบูชาขึ้นว่า อะระหะโต แปลเป็นใจความว่า อรหันต์เป็นผู้ไกลจากกิเลส ไกลจากเครื่องข้องทั้งปวง สัมมาสัมพุทธัสสะ เป็นคำกล่าวยกย่องสรรเสริญ ของท้าวมหาพรหม หลังจากได้ฟังธรรมจนบังเกิดธรรมจักษุ จึงเปล่งคำสาธุการ สัมมาสัมพุทธัสสะ หมายถึง ผู้รู้ ผู้ตื่น ผู้เบิกบาน ด้วยพระองค์เอง ทรงรู้ดี รู้จริง รู้ยิ่ง กว่าผู้รู้อื่นใด รวมเป็นบทเดียวกันว่า นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ แปลโดยรวมว่า ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ด้วยเหตุนี้ โบราณท่านจึงว่า หากขึ้นต้นคาถา หรือบทสวดมนต์ใดๆ ด้วยการตั้งนะโมสามจบ คาถานั้นจะมีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก ด้วยเพราะเป็นคำสรรเสริญพระพุทธเจ้า ที่มีเทพพรหมชั้นหัวหน้าได้กล่าวไว้ แรงครู หรือแรงแห่งเทพพรหมและแรงพระรัตนตรัย ท่านจึงประสิทธิ์ให้สมประสงค์ เมื่อจะสวดมนต์หรือคาถาบทใดก็ตาม อย่าได้เกิดความลังเลสงสัยเลย ว่าจะตั้งนะโม หรือไม่ตั้งนะโม